สวัสดีค่ะ อาจารย์สิริกันดากมลสารค่ะ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงหนึ่ง สอนวิชาแต่งหน้าเกล้าผมแต่งเล็บค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการลง shading นะคะ ลง shading เพื่อที่ว่าแก้ไขใบหน้านะคะ แก้ไขใบหน้า ถ้าเกิดส่วนไหนที่เราต้องการที่จะให้ เห็นเป็นมุมเป็นเงานะคะ เราก็ลง shading หรือว่าถ้าหากว่าช่วงหน้าผากนะคะ ช่วงไรผมนะคะ ที่เราไม่ต้องการนะคะ เราก็ปิดตรงนั้นไว้นะคะ ส่วนที่โหนกแก้มนะคะ ก็ไล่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  shading นะคะ ก็จะมีช่วงส่วนแก้ม ส่วนกรามนะคะ ที่จะต้องใช้ shading นะคะ shading กับไฮไลท์เราก็ต้องได้ใช้สองตัวเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มา shading มาลงที่ข้างจมูกนะคะ เราต้องการที่จะให้จมูกเป็นสันนะคะ ถึงนางแบบจะมีจมูกแต่เราก็ต้องลงนะคะ เพื่อที่ให้แต่งหน้าแล้วดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ ไล่สองข้างเหมือนกันนะคะ ข้างจมูกค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะลงไฮไลท์นะคะ อย่างช่วงแก้มนะคะ เราก็จะลงช่วงใต้ของ shading นะคะ shading เราลงข้างบนนะคะ ช่วงที่โหนกแก้ม เสร็จแล้วทีนี้เป็นร่องนะคะ ร่องแก้ม เราก็ต้องลงไฮไลท์ครีมนะคะ เพื่อที่ว่า จุดลึกนะคะ เพื่อที่ให้ดูตื้นขึ้นนะคะ ก็จะลงไฮไลท์ครีมค่ะ ไฮไลท์ก็จะเป็นช่วงจุดเด่นนะคะ shading ก็จะลงจุดด้อยค่ะ เปลือกตานะคะ เปลือกตาแล้วก็ สันจมูกนะคะ เราจะลงไฮไลท์ครีมนะคะ shading ไฮไลท์ก็จะ มีตลอดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่แต่งหน้าออกมาแล้วจะได้หน้าจะได้ดูนวลเนียนนะคะ หน้าจะได้ดูมีมิตินะคะ ตรงไหนที่เป็นร่องลึกนะคะ เราก็ลงไฮไลท์ครีมค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะลงรุดแก้มนะคะ พอลงรุดแก้มเสร็จแล้วเราก็ต้องสุดท้ายเราจะต้องมาปัดบลัชออนอีกครั้งนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ ลงแป้งฝุ่นให้ทั่วใบหน้านะคะ ก่อนที่จะลงแป้งเค้กต้องลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าใบหน้าจะไม่มันนะคะ กรณีที่ว่าถ้าหากนางแบบใบหน้ามันนะคะ ความมันเยอะเราก็จะต้องลงแป้งฝุ่นเยอะนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลงแป้งเค้กค่ะ ถ้าหากว่านางแบบ หน้านางแบบไม่มีจุดแก้ไขมากนะคะ เราอาจจะใช้แปรงก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการปกปิดนะคะ เราก็ต้องใช้พับนะคะ เพื่อที่จะปกปิดได้แน่นนะคะ ลงแป้งเค้กให้ทั่วใบหน้านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเขียนคิ้วนะคะ ถ้าหากว่าจะวาดคิ้วให้ง่ายนะคะ ขั้นตอนแรกก็คืออาจจะใช้ eyebrow นะคะ แล้วก็แตะที่แปรงแล้วก็ไล่ไปที่คิ้วก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้แต่งได้ง่ายขึ้นนะคะ หาโครงสร้างของคิ้วก่อนนะคะ อันนี้ก็จะใช้ใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงแล้วก็ใช้ eyebrow นะคะ ไล่ที่คิ้วนะคะ ถ้าหากว่าไม่มี eyebrow นะคะ ก็อาจจะใช้ อายแชโดว์สีน้ำตาลก็ได้นะคะ น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะคะ ใช้ผสมกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ จะทำให้ ใช้ดินสอเขียนคิ้วได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกที่เราสร้างโครงไว้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอตาม ที่เราสร้างโครงไว้นะคะ ที่ใช้ดินสอก็เพราะว่า จะได้ความเข้มนะคะ ให้ได้ความเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูจะลงไฮไลท์ครีมก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลงอายแชโดว์นะคะ เพื่อที่ว่าเครื่องสำอางนะคะ จะได้ติดทนนะคะ สีก็จะชัดเจนนะคะ ลงเนื้อครีมนะคะ ไฮไลท์เนื้อครีมก่อนนะคะ ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อลงอายแชโดว์นะคะ บนเปลือกตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อฝุ่นแล้วนะคะอายแชโดว์ และลงแป้งฝุ่นนะคะลงแป้งฝุ่นใต้ดวงตานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่แต่งหน้า ฝุ่นอายแชโดว์จะได้ไม่ลงมาติดเปลือกตาข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปัดออก ได้ง่ายๆเลยค่ะ เปลือกตานะคะก็จะใช้ อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม สีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะแต่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หางตาเข้ม หัวตาอ่อนนะคะ ช่วงส่วนบนก็คือจะเป็นอายแชโดว์สีขาวนะคะ แล้วก็ไล่ขอบตานะคะ ไล่ขอบตา อาจจะใช้อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าต้องการความชัดเจนก็คือใช้อายไลเนอร์นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการที่จะเน้นมากนะคะ ไม่เน้นเป็นเส้นมาก ก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ วาดจากขอบตาบนแล้วก็ลงมาที่ขอบตาล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ ปัดมัสคาร่านะคะ เวลาปัดมัสคาร่านะคะ ปัดข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะให้ขนตาดูหนาขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้หนามากเราก็อาจจะปัดสองรอบนะคะ ปัดบนสุดก่อนนะคะ บนสุดปัดลงข้างล่าง แล้วก็ปัดข้างล่าง ปัดขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการต่อไปนะคะ ก็คือจะทาลิปสติกนะคะ การที่จะทาลิปสติกนะคะ ก็ดูจากสีเสื้อผ้าเป็นหลักนะคะ ถ้าหากนางแบบแต่งชุดสีแดงนะคะ เราก็ มาลงลิปสติกสีแดงหรือว่าสีแดงส้มแล้วแต่นะคะ แต่ให้เป็นเฉดแดงนะคะ เวลาที่ทาขอบปากนะคะ ควรจะวาดขอบก่อนนะคะ วาดขอบก่อนแล้วก็ลงลิปสติกนะคะ ตามริมฝีปากค่ะ